วันนี้คุณยายพาทำแกงคั่วหอยขม ใส่ใบชะพลูหน่อไม้สด กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ มาถึงบ้านคุณยายก็เห็นคุณยายกำลังปอกหน่อไม้อยู่นะคะ คุณยายบอกว่าคุณลุงนำหน่อไม้อ่อนๆมาให้หลายหน่อเลย คุณยายจะต้มไว้กินค่ะ ปุ้ยก็เลยถามว่าทำเมนูอะไรกินดี หน่อไม้อ่อนๆ ใบชะพูก็กำลังงามเลย กินไม่ทัน พอดีนะ ซื้อหอยขมมาจากตลาดนัดให้อีก สามอย่างรวมกันก็เลยเป็นแกงคั่วหอยขมใบชะพูค่ะ นำพริกแกงมาผัดในกะทิที่เดือดๆเลยนะคะ เราจะผัดจนพริกแกงมีกลิ่นหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หอยขมลงไป ผัดจนหอยขมสุกเลยนะคะ เสร็จแล้วคุณยายก็จะเติมกะทิลงไปเรื่อยๆค่ะ กะทิเราใช้ทั้งหมด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เติมหน่อไม้ที่เราต้มสุกแล้วลงไปค่ะ หน่อไม้ต้มใหม่ๆ เขาก็จะมีความหวานแบบธรรมชาติอร่อยมากค่ะ คุณยายบอกว่าน้ำแห้งไป เติมน้ำเปล่าให้ท่วมเลยนะคะ ปรุงรสด้วยรสดีค่ะ ตามด้วยน้ำปลาอย่างดีอีกสามช้อน รสชาติปรุงตามชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเติมใบชะพลูลงไปค่ะ ใบชะพลูมีประโยชน์มากเลยนะคะ แล้วก็ปลอดสารพิษด้วย เพราะว่าขึ้นเองตามธรรมชาติ ต้มจนใบชะพลูสลดดีแล้ว เราก็จะเติมพริกสดลงไปเลยค่ะ ความเผ็ดตามชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วคุณยายก็จะเติมใบกะเพราลงไปด้วยค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลย แกงคั่วหอยขม หน่อไม้สดใส่ใบชะพลู อร่อยมาก ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ คุณยายฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ คุณยายรักทุกคนเลยค่ะ